มาดูกัน เปลี่ยนบูชเพาโบกี้ครับนี่บูชสึก เพาดี ตอนนี้ก็ ลองแหวน บูชเพาโบกี้ ถอดแหนบ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากหลังครับก็ตอนนี้ก็ขั้นตอนกำลังจะประกอบบูชเพาโบกี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ขันแล้วตึง แหวนมันหนาไปหน่อยเดี๋ยวต้องลองแผ่นชีม อันนี้แหวนนี่หนารถลากรถเกี่ยว
รถลากรถเกี่ยว เปลี่ยนสองข้างเลยไง ซ้ายขวา
ของเสียดีเขาชะโงก เดี๋ยว
ใส่สองข้าง มันหักสองข้างเลยหรือไง
หักข้างเดียว
อ๋อ ใส่แหนบ ผ้าเบรกมันก็ใหญ่เนาะ ใหญ่จริงๆ แหนบใส่ แหนบตั้งกี่ตัว ทำไมหักตรงกลางมันไม่ได้หักข้างบนหรือ ทำไมแหนบมันหักตรงกลาง
แน่ปะดิ
มันหักหรือเสริมมัน
หักลิ้ม หักปลาย หักไว้รับน้ำหนักไง โอ้ยที่มันดูเดินหน้า
เหล็กเยอะขนาดนี้ยังหัก รถเกี่ยวกี่ตัน
โอ้รถเกี่ยวมันหนัก มันก็หนักอยู่แล้ว
ไต่ขึ้นทีนี่ล้อยุบวับ
ปลายมันก็อุ๊ย
แหนบตั้ง10 กว่าตัวยังรับไม่ไหว
ปลายมันก็หนักขึ้นเลย ยังไงมันก็หนักอยู่แล้ว เปิดเลยวะ โอ้เพื่อน ยิงด้วยบล็อกไฟฟ้าครับ โอ้พอดีเลย
ดังน่ากลัวใช่ไหม
โอ้โหพอดีเลย พอดีเลยครับกึ่งมา กึ่งแผ่นชีมมาสุดยอดเลย
มันหนาปาดออกไง
ใช่แล้ว JA ซื้อมาหนา แน่นสุดยอด อัดแน่นแล้วต้องให้หมุนได้ แบบนี้ นี่ นี่ แล้ว นี่เลยครับนี่เลยครับแจ๋วเลยครับสุดยอดเลยครับ เยี่ยมเลย
แต่นี่แหนบเป็นไรแหนบมันหักหรือเสริม
แหนบหักหนึ่งตัวนั่น
รับน้ำหนัก
เป็นนั่นตัวใหม่มานั่นเห็นไหม แหนบรับน้ำหนัก
มันหักก็เลยต้องใส่ใหม่อีกหนึ่งตัว
ใช่แล้ว หักเลยต้องมาใหม่ นี่ก็เป็นขั้นตอน
แล้วเพลามันเป็นอะไรหลวม ไม่เป็นไร
ไม่หลวมบูทพาวกี้มันหลวม
บูทหลวม
แล้วก็ลูกหมากหลวม
ก็เลยต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
มันดังวะไง
ลูกหมากเปลี่ยน12ตัวเลย มันดัง
รถลากรถเกี่ยว
มัน โน่นมันสี่ล้อ ล้อจะยางจะระเบิดเปลี่ยนยางมาใหม่ เจ้าของเลย ทนดูยางใหม่ ระเบิดไม่ได้แล้ว เพราะยางก็แพงมาก